สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรามาดูประวัติของพระใหญ่ที่เมืองเลยนะครับ พระใหญ่ที่เมืองเลยนะครับ สร้างที่ภูพระนะฮะ หมู่บ้านบ้านท่าดีหมีนะ ก็เป็นอะไรที่ ทำได้ลำบากมากนะ เมื่อปี 2543 นะ ผมเบียงผู้บรรยายได้ รับคำสั่งให้ไปทำการก่อสร้าง พระใหญ่นะ เราตัดยอดเขาทำนะดูนะฮะตามภาพนะครับ งานโครงสร้างเป็นงานที่อะไรที่มันลำบากที่สุดนะฮะ เทปูนเทคอนกรีตโอ้โหแสนลำบากนะ ทำ นะครับ วางเสาตอหม้อรับพื้นนะฮะ ก่อนที่จะนำองค์พระมา ติดตั้งนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ลำบากที่สุดนะครับในชีวิตแต่ก็ดีใจที่สุดในชีวิตนะครับ ที่เรามีโอกาสได้ สร้างพระนะนี่คือฐานของพระใหญ่ที่เราทำนะขึ้นมาจากดินแล้วนะส่วนหนึ่งจะฝังอยู่ในดินประมาณ3 เมตรนะ ตัดยอดเขาทำนะ สำหรับองค์พระที่มานำมาประกอบนั้นเราก็ มันเป็นเรซินนะฮะที่สั่งมาจากโรงงานที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็อันนี้นะครับแล้วเรานำมาประกอบนะครับ มันมาเป็นชิ้นส่วนนะฮะ3 ชิ้นส่วนนะ ก็ ดีใจภูมิใจนะฮะในชีวิตนะครับ แล้วก็เราก็เริ่มสร้างแล้วก็ทำกันเองนะ โดย เป็นช่างฝีมือของชาวบ้านนะในขณะที่ผมยังรับราชการอยู่นะ ครับตอนนั้นก็ได้ไปกับน้อง2 คนนะครับไปคุมงานก่อสร้าง พระตัวนี้นะโดยมีทางหน่วยงานที่จังหวัดเลยนะฮะ มาประสาน เราพักอยู่ข้างล่างครับ เช้ามาเราเดินขึ้นมา ยอดเขาสูงประมาณ1,000 ฟิตนะฮะ องค์พระก็เริ่มประกอบนะครับเป็นพระปรางลีลานะ ปรางลีลา อยู่บนยอดเขาสูง 1,100 ฟิตนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยภายใน1 เดือนกับอีก1 ปีกับอีก8 เดือนนะฮะ ก็ เสร็จสิ้นนะครับ ก็ทำการฉลองสมโภชเรียบร้อยและเบิกเนตรนะฮะ พี่น้องกับแรงงานก็มีทั้งพี่น้องชาวไทยและพี่น้องฝั่งตรงข้ามนะฮะมา ช่วยกันนะฮะ ก็เป็นอะไรที่เราพวกเรา ก็ถือว่าพวกเราทำ กันแบบเต็มใจนะฮะด้วยความเต็มใจ สมัยนั้นนะเงิน ค่าก่อสร้างก็เล็กๆน้อยๆนะ ที่คนงานได้นะครับ ไม่มากมายอะไรเลยแต่ทุกคนก็ ยินดีเต็มใจที่จะมาร่วมกันสร้าง พระใหญ่นะทุกวันนี้เลยกลายเป็นที่ท่องเที่ยวของ จังหวัดเลยไปแล้วนะฮะที่อำเภอ เชียงคานนะฮะเราไปทางเชียงคานออกไปก็ประมาณ11 กิโลถึงบ้านท่าดีหมีนะครับ บ้านท่าดีหมีนะครับ ที่ตั้งของ พระใหญ่นะฮะ ก็บ้านท่าดีหมี เป็นแหล่งท่องเที่ยวมีสกายวอล์กซึ่งทาง รัฐบาลทางจังหวัดก็จัดทำสกายวอล์ก ส่วนเพิ่มมาอีก เดี๋ยวนี้เป็นที่ท่องเที่ยวที่ ติดอันดับฮิตของ ประเทศไทยนะฮะนี่คือรายชื่อของผมนะครับที่ ผู้ควบคุมการก่อสร้างนะครับ ในตอนนั้นนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ